สวัสดีค่ะ ภูพิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ในวันนี้เรามีสูตรรักษาฝ้ากระแบบไม่พึ่งสารเคมีมาฝากค่ะ สูตรนี้เป็นแบบอะไรที่ทำแบบพื้นบ้านเลยนะคะ ทำได้ง่ายๆ หลายคนอาจจะรู้จักกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ภูพิค เมืองหละปูนนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องภูพิกลาปูนด้วยนะเจ้า
สูตรนี้นะคะมีวัตถุดิบแค่สองอย่างเองนะคะ ก็จะมีมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกก็จะออกฤทธิ์เป็นกรด เอ เอช เอ นะคะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งนี่ก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโอสถชั้นเยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมในส่วนของน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปนะคะ รอจนมะขามเปียกนิ่มนะคะ แล้วก็คั้นค่ะ มะขามเปียกนะคะ มีวิตามินซีที่สูงมากเลยนะคะ จึงทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะ และก็ยังมีกรดอ่อนๆนะคะ จึงช่วยผลัดเซลล์ผิวค่ะ จึงมีผลช่วยให้ฝ้ากระจางลงไวนะคะ สูตรลดฝ้ามะขามเปียกน้ำผึ้งสูตรนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ดั้งเดิมมากๆเลยนะคะ หลายคนอาจจะรู้จักค่ะ เพราะว่าปู่ย่าตายายเราก็ใช้กันมาแต่ไหนแต่ไรเลยนะคะ เพราะว่ามีผลทำให้ผิวผ่องใสจริงนะคะ เมื่อเราใช้อย่างเป็นประจำค่ะ และก็ยังมีความปลอดภัยนะคะ เนื่องจากว่าไร้สารเคมีอีกด้วยนะคะ น้ำมะขามเปียกของเราเริ่มได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาผสมกับน้ำผึ้งนะคะ สูตรในการผสมก็ง่ายๆนะคะ ก็จะใช้อัตราส่วนแค่น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อนโต๊ะแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ช้อนชาที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นช้อนชาที่เราคนกาแฟก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ วิธีใช้นะคะ ทาบางๆให้ทั่วใบหน้าค่ะ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ในสูตรนี้ค่ะ สามารถทำได้ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะ อ๋อ แต่ถ้าใครมีผิวที่แพ้ง่ายนะคะ แนะนำให้ทดสอบก่อนใช้นะคะ เพราะว่าในมะขามเปียกนะคะ เป็นกรดอ่อนๆค่ะ ในคนที่ผิวแพ้ง่ายอาจจะมีการระคายเคืองได้นะคะ และนี่คือสูตรรักษาฝ้ากระแบบไม่พึ่งสารเคมีที่ภูพิกเมืองละปูนสรรหามาฝากนะคะ สูตรนี้ได้ผลจริงค่ะเมื่อเราทำอย่างต่อเนื่องอย่างเป็นประจำด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ และถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆนะคะ เม้นมาบอกเราได้นะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำดูค่ะ และในคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ